อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สลามไปยังนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับคุณครูลีนาโต๊ะเส็นในรายวิชาอัลกุรอานและอัตตัฟซีรของชั้นอิสลามศึกษาตอนต้นปีที่ห้านะคะ อ่าก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านดุอาก่อนเรียนพร้อมๆกันก่อนนะคะ ร็อบบิชรอลี ซอดรี วะยัสซิลี อัมรี วะฮลุนอุกดะตัมมิลลิซานี ยัฟกะฮูกอลี สำหรับวันนี้นะคะ เรายังอยู่กันในเรื่องของการอ่านและก็ท่องจำซูเราะห์นะคะ อ่าซูเราะห์ที่เราจะมาอ่านและก็ท่องจำวันนี้ก็คือซูเราะห์อัซซัลซะละฮ์นะคะอ่าในคาบที่แล้วเราก็ได้เรียนการอ่านและก็ท่องจำซูเราะห์อัซซัลซะละฮ์ไปนะคะอ่าแต่เราได้ฝึกอ่านแล้วก็ท่องจำไปเพียงแค่ครึ่งเดียวนะคะ ก็คือตั้งแต่อายะที่หนึ่งถึงอายะที่สี่นะคะอ่าวันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านแล้วก็ฝึกท่องจำกันต่อนะคะ ตั้งแต่อายะที่ห้าจนถึงอายะสุดท้ายนะคะ ก็คืออายะที่แปดนั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปวิดีโอการอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนอ่านตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ
بسم الله الرحمن الرحيم.
سورة الزلزلة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بأن ربك أوحى لها.
بأن ربك أوحى لها.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
อ่าเป็นไงกันบ้างคะนักเรียนอ่านยากไหมคะ อ่าอ่านไม่ยากนะคะ คุณครูเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ สามารถอ่านแล้วก็ท่องจำซูเราะห์นี้ได้กันบ้างแล้วนะคะอ่าส่วนนักเรียนคนไหนที่ยังไม่สามารถอ่านแล้วก็ท่องจำได้นะคะ ก็ให้นักเรียนฟังบ่อยๆ แล้วก็ฝึกอ่านเรื่อยๆนะคะ อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวนักเรียนก็สามารถอ่านแล้วก็ท่องจำได้นะคะ อ่าทีนี้มาดูแบบฝึกหัดที่คุณครูให้นักเรียนทำในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนคัดซูเราะห์อัซซัลซะละฮ์ตั้งแต่อายะที่ห้าถึงอายะที่แปดนะคะอ่าอายะที่นักเรียนได้เรียนไปเมื่อกี้นะคะ ด้วยตัวบรรจงที่สวยงาม พร้อมทั้งอัดคลิปการอ่านส่งมาในไลน์กลุ่มส่งงานด้วยนะคะ หรือว่านักเรียนคนไหนที่อยากจะส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ นักเรียนก็สามารถส่งมาได้นะคะ อ่าให้นักเรียนส่งคลิปวิดีโอการอ่านมานะคะ แล้วก็อย่าลืมระบุชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นให้คุณครูด้วยนะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้ให้คะแนนนักเรียนอย่างถูกต้องนะคะ อ่านี่ก็คือตัวอย่างแบบฝึกหัดที่คุณครูจะให้นักเรียนทำในวันนี้นะคะอ่าก็เหมือนกับ แบบฝึกหัดที่คุณครูให้นักเรียนทำในคาบที่แล้วนะคะ คุณครูก็ให้อายะมานะคะ แล้วก็มีบรรทัดมาให้นักเรียนฝึกเขียนอายะนะคะอ่าให้นักเรียนเขียนด้วยตัวบรรจงที่สวยงามแล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แค่นี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปนะคะ แล้วก็พยายามฝึกอ่านกันเยอะๆนะคะอ่าฝึกอ่านเยอะๆ อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราก็สามารถอ่านได้แล้วก็ท่องจำได้นะคะ อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์